ฮะ เต้นออกแล้วครับโอ้โหพี่น้องเอ้ย ยำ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 เลยครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยสะออนครับสะออน
ผู้นั่ง
เอา คุณนี่เจ้าว่าไปซิดเบ็ดมายกสะดุ้งแทน
บ่ น้ำไหล
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเล่าเป็นหลายอย่างครับซิดเบ็ดยกสะดุ้งบ้านแหครับเอาทุกแนวครับ
น้ำไหล
ตักเบิดเบิดได้เสนอ
เออ ยกตั้งแต่ปลาซิวแก้วฮอด ปลา เบิกใหญ่พี่น้องเออเอาเบิดครับขอให้ติดต่อสัน อืมเอา
แต่แม่มันเป็นริมมาคือ
ทางบุญกยกครับ
ริมมอง
เวลาพี่น้องคือคักครับทั้งบุญครับ คือคักอีดีพี่น้อง
มากคือ ว่าเป็นเรื่องมันร่วมกับพวก
เอา
มันเลยเห็ดไม้สัญลักษณ์
ปลามันก็อ่อนอยู่
เอา หัวนี้ครับโอ้ยพี่น้องเลย มาโพงเนี่ย
สองร้อยสะดุ้งนี่
โคตรคุ้มปะคุ้มปะ
เออ
คุ้มอยู่นี่เนาะผมว่า
คุ้มแล้วเนาะ
อืม
โลละห้าสิบบาทตักเอาเบิดเบิดแต่
โลละห้าสิบบาท บ่มันส่วนที่ฮอดลูกค้ามันมามุนบ่ล่ะบ่
ว้า
มันก็ถือว่าเป็นน้ำเป็นหยังมันบ่
นี่
มันตัวน้อยโพดนะ
ขายอยู่จ้าผู้ใดสิเอาขายอยู่จ้า
โลละห้าร้อย
สองโลพันหนึ่งเลยป่ะครับ
สองโลพันหนึ่งก็ได้ครับ
ใจดีเลยปะ
หักกล้วย
ปลาหางกล้วยก็มีหางกล้วยน้อย
นี่เบิด
ตัวน้อยมันคือทั้งสามผ้าทั้งสามผ้าตอนนี้ที่
นี่เลย
ครับ
ผ้าสองเส้นเครื่อง
สดๆจ้าดิ
สีม่วงผมเหรอว่าผมได้ม่วน
เอา
สด
เป็นไงน้ำทั้งสามเผา
ลาดไปแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ลาดไปแล้ว
ไม่หลอดเราเรามาหางให้
หมดพวก
แม่น เราเมื่อละ
เราหาร้าน พันเมื่อดิ
เอาเราเห็นเรายกสะดุ้งย่างสะดุ้งไงลงไปข้างล่าง
บางคนบางคนว่ามันพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้พลิกวิกฤตเป็นวิกฤต <laughs> เออ
ติดแต่มองเดียวนี่เตะ
บ่มันพลิกวิกฤตเป็นโอกาสพลิกวิกฤตเป็นวิกฤต
บ่มันถือไปเบิดได้แม่
ทั้งเราเนี่ยบ่
หนักกว่าเก่า
มันเล่าลงมันบ่ฮอดพื้นมันขาดไม่
มันค่าไม่
อืมแต่เราทางเราดีๆมันก็ได้คือกัน
แอน
อันนี้ผมเอาคนทางให้ซื้อ
มันจังหวะจังหวะ
เออเรามาทางให้ เราไล่ๆผมมายกนี่
ฮะ
ผมยกหมองของแม่ว่าซั่นแล้วว่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย หมดพวกเนี่ยเท่ เอากระเรงสิล่ะพี่น้องหาอยู่หากินครับ
สะดุ้งหน่อยสะดุ้งหน่อย
หมดพวกเนี่ย
โลละห้าสิบห้าสิบ
ซื้อน้ำผมก็ได้ผมขายอยู่
เราขายอยู่เราขายอยู่อย่าว่าเราบ่ขายเด้อ เออ มวนก็ยังไงจ้ะหาอยู่หากิน บ่น้ำท่วมเขาเจ้ากันคึกคักนะ น้ำท่วมเขาเจ้าคึกคัก นะหมุนต่อครับ โอ้ยพี่น้องเลยเอา
ตรงนี้ก็อยู่หม่องดีแฮะ
มองดีแล้วพวกเรา
พูดอ่ะ
ไปตักเอาตักเอาเลย
หม่องเราดีพอดี
โอ้เป็นน้ำมันมัดมือนี่
มันเหรอ
มันท่วมแต่เมื่อคืนนี่บ่ครับหรือว่าท่วมมันก็ท่วมมึงเนี่ย
ร้อยผมกับหัวกะมาคือกัน
ปะโถ ขนาดหัวแต่มาเลย
ขี่ผ่านหน้ามันแรง
ผมหัวกะมาบางบ่ายสามนี่แหม
คนเต็มเลยว่าเป็นหยัง
รถจะไปเฮ็ดสะดุ้งแล้ว
หาหัวกะมาดิ
เขาเอาไปซีเบิร์ดเหรอ
หัวก็ยกได้ชั่วโมงเดียวนี่แหม
ป้า
ผมหัวกะมาผมมาผมตกข่าว
ตกข่าว
ตกข่าวได้มาซ่าเขาเบิ่น
อืมเอา
เอามาติดตรงหางเลย เอาล่องวางลง
เอา เบิ่งอีกจักจังหวะกันพี่น้อง อ่ะ เอา
พูดอ่ะ
เอาก็ได้อยู่ครับ
มันเอาบุญเนี่ย
เอาบุญครับ
เอาบุญปลา
อุ้ยพี่น้องไอ้สอนครับแต่ละสรุปเอามาเบิ่งท่านดีครับ เอามาเบิ่งท่านนี้จักน้อยครับ อันนี้เป็นต้นแก่ครับ อ่าน้ำท่วมไปเบิดพี่น้องลาดถนนไปเลยครับผม ลวดถนนไปเลยพี่น้อง ฮะเบิ่งกันครับ อ่ะ เฮ้ยคือมีฟอร์ดเกิน เรื่องวันปากคอใหญ่เขา เอ้ยปลาน้อยเลย เอาได้ตักเลยพี่น้องเอ้า ลงน้ำมุนต่อครับ จะได้หลายแบบนี้จะยกค่อยๆเบิ่งนะ
อันขายแล้ว
โอ้ขายแล้วบ่
จ้า
ได้จักกิโลแล้ว
ได้เงินสองสามร้อยนี่ละ
โอ้ยเอาสุดยอดครับได้สองสามร้อยว่ากัน <laughs> เอามาดูพี่น้อง มาจะใบสอง เอามาเบิ่งทั้งนี้พี่น้อง เป็นไดได้ว่าว่าท่านระวังตกห่วยได้ว่าท่าน
มีอันกันไว้อยู่ค่ะ
อ๋อมีแนวกันอยู่
ห้ามเกิน
อ่ะ โอ้ยเนาะ
ทั้งนี้มันบ่ถือดีคือทั้งนั้น
เอากับพ่อได้ยินเลยแหละพ่อได้ยุบได้ยุบอยู่ฮะดีดีดี มาพ่อได้ยุบพ่อได้ยุบ ใส่เจ้าได้หลายวันไหน ยกไปเบิ้งน้ำเนี่ย กับพ่อได้ยินเลยแหละเนาะ
โอเคซื้อนี่ละค่ะ
ใส่ใส่ โอ้พี่น้องได้หลายอยู่ครับเอาขอบคุณครับ อ่าพี่น้อง อ่ะเบิ่งกันครับ โอ้ยสะดุ้งน้อยสะดุ้งน้อย
ฟังละ
เอาของแล้วครับของแล้วครับ
ฟังละ
พ่อได้อยู่แล้วครับ
บ่ถือ
พ่อได้อยู่ได้กินพี่น้อง
เอาขอทานแม่ค่ะ
เอา คือคักครับพี่น้องบรรยากาศ ทำงานเอาบุญว่ากัน <laughs> เวลาน้ำไหลบักแข้งเนาะโอ้ยบึมบัมบึมบัมเลยครับ
น่ากลัว
เออ น้ำลวดน้ำลวดเกินอ่ะ อีจักยกแล้วว่าท่าน ฮะ ครับพ่อใดครับเป็นปลาหน่อยพี่น้อง เน้นปลาหน่อยครับอ่ะมาทางนี้ต่อครับ เอาทางนี้เป็นไงคือสั้นเอาสั้นเอาแต่เป็นไง โอ้ยพี่น้องเอ้ย คึกคักครับคึกคักครับ หาสมุนกับพ่อสมุนพี่น้องเอา เพื่อครับน้ำพี่น้องเอ้ย สอนน้ำครับว่าหลายคักหลายเนี่ยแท้พี่น้องเอ้ยน้ำปีนี้ครับน้ำเขื่อนห้วยหลวงมากัน ปวดโพกคักเนี่ย คนกับเดี๋ยวลูกโบจะพาไปเบิ่งบรรยากาศ เออเบิ่งแต่ละหม่องครับแต่ละจุดตะวันพี่น้อง เออก็ได้แน่บ่ได้แน่ล่ะพี่น้องบ่ได้ได้ตลอดนะครับ
อ่า
ได้ล่ะให้เบิ่งน้ำแน่
ขายตัวพอ
ขายกันยังไงขายยังไงล่ะแม่นี่
โลละร้อย
โลละร้อย
อ่า
มันคือถือกแต่
ฮะ
คือถือกแต่
แกเอาโลเท่าใดล่ะ
ห้าร้อยไหม
ห้าร้อยบอกโอ้ยอย่าไปเอาน้ำคนปานนั้นดอกคนจน
เออ <laughs> มันถือกคนไหมโลละร้อยไหมเอาห้าร้อยแล้วยัง
เงินกำลังสะพัดแม่
เอาพี่น้องเงินกำลังสะพัดพี่น้อง
เงินกำลังสะพัดจ้าเป้าขายเบิดข่อยได้ขายของข่อย
สะพัดตะผู้สะ
<laughs>
ยินบ่
เงินเหมือนกำลังออกเงินกำลัง
สะพัดตะผู้สะพัด
เอา
สะพัดโอ้ยบ่ได้น้ำหมูดอก
นี่ติผู้บ่สะพัด
พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยห้าสิบบาทครับ
เด้อเงินหมื่นก็ได้ โอ้ยหาเสาคำเลย
หาเศร้ากินคำหาคำกินเศร้าพี่น้องเอ้ย เออมื้อนี้เน้นปลาน้อยเป็นพิเศษว่าซั่นเอาตรงนี้ครับ
กันบ่แม่ โอ้ยมืดมือ
มันจังไดเลยนี่เบิดมือเบิดเว้น
นี่จ้าปลานี่ล่ะ
ฮะ
ปีกาย
จังไดล่ะคือว่าเบิดมือเบิดเว้น
ฟองกัน
เอาเบิ่งกันครับ
ฟองกัน
เป็นไงแม่ปลา
เด้เด้เด้
คักคักกันบ่ได้ยักร้อยแล้วมื้อนี่
ไอ้สิประมาณสี่ห้าร้อยเลย
ปาดพี่น้องเอ้ยเอาน้ำท่วมครับ พลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตว่ามันพลิกวิกฤตเป็นวิกฤตเลยครับ เออเอา
ไปท่องกว่าว่า
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศครับ
แต่นั้นได้หลาย
รถอา
ทางนั้นทั้งได้หลายโอ้จ้าเด้อผู้สาว
นั่นแหละครับพี่น้องเอ้ยมีขายของครับ น้ำท่วมครับพี่น้องเอา
ยังบ่มาคนตักเอาที่กระป่าหากล้วยสดๆจังหากล้วยเลย
เบิ่งป่าซะก่อนครับ โอ้บ่
อยู่ดิสามบาทเลี้ยงกันที่ละสิ
เมื่อเช้าเนี่ยปลาหักกล้วยติดดีวันเถอะ
ไม่ติดถือหลายหลายพอ
เออเห็นบ่
ซ้ำนี้บ่ถือก็อย่างอันนี้บ่ถือ
เอาบอนปลา บอนปลาข้าวเขาสะดุ้งเจ้าละบ่น่ะมันยกมือนู่น ว่าจังได
แต่มันรอดแล้วข่อยนกข่อยเมีย
ว่าจังได โอ้ยเนาะ
ท่านกันผู้จ่าผู้
โอ้ยพี่น้องสะดุ้งสองดังเนี่ยอ้าว ได้หลายแล้วครับ พวกเราพี่น้อง พลิกโอกาสเป็นวิกฤตครับโอ้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสพี่น้อง โอ้ยเนาะข้ามหมวกเรา
ปลา
เอา
ปลาอยู่อันแลนผู้ไปแดนก่อนผู้บิดผู้บิดอยู่
เราพี่น้อง
บ้าน
สวยครับ
บ้าน ผู้หันมันท่วมพักกัน
คึกคักพี่น้องคึกคักครับ
รถผู้อุ่นตาย อยู่นานไฟแดงกัน หน้าวัดน้ำมันเลิกเนาะ แต่ว่าจุนี่อยากแหงเราเด้น่ะ
ว่าละ
ใช่
ผู้ใดผู้ใด
นี่ช่วงเกินมันมันอยากแหงแน่เรา
อ่ะเขาก็ไปเบิ่งทั้งปุ่นพร้อมพี่น้องเบิ่งให้มันทั่วถึงกันครับ
ย่ำย่ำสามโมงเด้อพอ
ว่าเป็นจังใด
สองสาม
เอ้าสิไปยกอีกว่าไหนแม่นี่
มีไงล่ะพ่อเอ้ย
เมียแล้วบ่
จ้าขอบคุณค่ะให้ร่ำร่ำรว้ยๆนะคะ
โอ เมียแล้วว่าซั่นเอา
จ้า
เอาไปมกกินมื้อแลง
โอ
เออ้เอาเมื่อหมก
ยแสบหลาย
อืมหาผู้มาเบิ่งหามาเบิ่งกามาครับ
แซ่บหลายหมกใส่ผักอีตูสดใส่ผักอีตูใส่ผักกระเงี้ยงปลาเลยจ้า
บรรยากาศพี่น้อง
จะดุ้งน้อยเนาะ
อ่ะมาจากพี่ครับเป็นไรครับ เออ อ่ะกาแฟก็มีขายพี่น้องยกไปยกมาจากนอนกับกาแฟนี่แหละครับ เออเอาเพิ่งกันครับทั้งบีเป็นได เออเอาสะดุ้งยังมันคือเป็นยังสั้นล่ะแม่ เอาสะดุ้งยังคือขาซีเกแดงสิล่ะ
สะดุ้งสามขาจ้า
โอ้ยเนาะ
สวัสดีค่ะลูกโบ
ขาดจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
แย่ไม่
ติดตามตลอดเด้อ
จ้า
เอฟ ซี ตัวจริงนะนี่
ครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
จำข้าวมากหลายยกสองขานะ
อ่า เออ เอาเบิ่งผลงานพี่น้อง สะดุ้งห้างครับ
เสียงเราเสียงเราแม่นเลยเนาะเสียง
เอา
แมน
เสียงอันสองขาสะดุ้งคือพี่
<laughs> เอา
ยกสะดุ้งสองขาเนี่ย
นี่ก็คือผลงานพี่น้อง
ไปจำข้าว
อ่าได้ปลาน้อยนะพี่น้องเนาะ
เบิ่งตลอดติดตามตลอดเด้อ
มื้อนี้ ตกโลละหนึ่งร้อยบาทพี่น้องครึ่งโลก็ห้าสิบบาทครับผม เออถือว่าคึกคักครับเออเอา เอา นี่แม่สิแม่บ้านนะบ่นี่เฮ้ยของกะมา ของกะมาบ่
ถึงเมื่อแล้วจ้า
โอ้สิเมื่อบ้านแล้วหาพ่อได้อยู่ได้กินเอา
เมื่อยแล้วจ้า ได้หลายแล้วค่ะเราได้หลาย
เอาได้หลายแล้วว่าซั่นเอาเป็นยังนี่
แล้ว วันนี้ได้มกแล้วจ้า
ได้หมกโอ้
มาวังคำนี่
เอาสุดยอดเอา
จ้า
เบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งตั้งคุณพร้อมว่าซั่น เออคึกคักซ้ำใดพี่น้องหาอยู่หากินครับ อ่าน้ำท่วมก็มีข้อดีครับอ่าข้อดีก็ได้หาอยู่หากินพี่น้อง เออแต่ว่ากัน มันก็จังว่าล่ะเขามีข้อดีข้อเสียครับเออข้อดีมันก็มีอยู่ เออแต่ว่าก็บ่อยากให้ท่วมดอกน้ำ เออก็มันท่วมมันก็ลำบากพี่น้องเอ้ยเอา จังซี่ล่ะครับเอาเบิ่งกันพี่น้อง
ได้ปลา
เอาทั้งพี่คือเก็บสะดุ้งเบิดและล่ะบัดเนี่ย
น้องเขตปะ
จ้า เอาเป็นไง เอาคือสิหนีเร็วแต่
เพิ่นทำจ้ะเพิ่นทำเพิ่นกลับบ้าน
มันบ่ถือกว่ะ พอได้เห็นปะ
จ้า
เออพี่น้องเอาเบิ่งจังหวะนี้ต่อครับ เห็นไอ้สะดุ้งจะคือเกิงเดิงสั่นล่ะเอาก็ยัง
มันมันต้องเป็นจังซี่แล้วจังซี่ละบัดเนี่ยตักข่อยได้บัด
พอได้อยู่ได้กินนะถึงว่าเกิงเดิงซะแล้วตักเชื่อใส่ละหน้าตักอ๋อหน้าตักหน้าตัก หน้าตักเสีย เออเอาเอา เอาพอได้อยู่ครับสะดุ้งนี่เอา
แม่นค่ะ
เบิ่งทั้งบนพร้อมพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราครับน้ำท่วมครับพี่น้อง เอามาเบิ่งสะดุ้งนี่ครับจอบเอาผู้เดียวแล้วครับฟังทั้งนี้ เออ เอาจอบเอาผู้เดียวมาโดนได้ไหมนี่
บ้าหัวก็มาจ้ะ
ผมก็มาเอา เบิ่งกันพี่น้องเป็นยังไง ได้บ่ว่าซั่น มา เอาต้องค่อยๆยกครับยกแข้งมาได้ปาดตื้นพี่น้องโอ้ยมันตัวน้อยจังเลยเนาะ น้อยโพด น้อยหลายก็ยังบานน่ะมันเลี้ยวไปเห็นว่าตัวปลา แต่เพราะอะไรที่พี่น้องมันตัวน้อย อืม ออกบ้านก็สิออกบ่ได้พี่น้องน้ำท่วมบ้านครับ ท่วมปากทางเขาครับ ว่าละครับน้ำห้วยครับ เออเฮี้ยนติดห้วยกะจังซี่แหละครับกะมีข้อดีข้อเสียครับ เออกันติดห้วยกันน้ำหลากมากครับท่วมไปเบิดพี่น้อง เออท่วมฮอดหม่องยางครับ <laughs> เสียแล้วครับผมเออน้ำใกล้สิมิดข้อสะพานแล้วพี่น้อง เออเอา บรรยากาศ เนี่ยพี่น้อง ท่วมไปเบิดครับผม อันนี้ก็ได้ ยางออกมาแล้วครับลุยน้ำออกมาพี่น้องน้ำท่วมครับ
ตรงไหน
อ่ะเบิ่งกันต่อครับ อ่ะ เอ้าก็พ่อได้อยู่ครับแต่ว่าก็ได้บ่หลายเนาะ ได้พ่ออยู่พ่อกิน เอา พ่อได้อยู่ได้กินเอ้าพ่อไปได้พ่อน้ำท่วม คือคักบ่
ค่ะ
คักหลายมันบ่
ปลาจะสาไปเบิดแล้ว
ใส่ละไปใส่ละ
มันก็จะปางตัวไปทั่วเบิดเลย
ใส่สาเจ้าอยู่ใส่สา
โอ้ยอยู่คายพุ่นน่ะ
ห่วย มันก็สิว่ายังอยู่ในสาอยู่บ่
ปีกายนี่ก็หนีปีนี้ไปอีกแล้ว
โอ
ปีนี้นึกว่าปีนี้สิบ่ท่วม
้ โอ้ยเอาเอา
แต่ย่างท่วมคือเก่าอยู่
พอไปยังดอกเดี๋ยวเอามาปล่อยไหม
โอ้ย ปล่อยทุกปีอะไรก็บ่ไหวแล้วเนาะ
<laughs> ปล่อยสุปี
เออ
โอ้
ตายคักๆจังว่าบ่ได้เฮ็ดอีหยังดอกปลูกหยังก็บ่ได้กินตายเบิด
ครับผม เอาว่าไปยังดอกแม่มันก็สิมีปีบ่ท่วมอยู่นั่นละ <laughs>
เดี๋ยว ลงมองหันเลย เงี้ยวนี่ล่ะ เจ้าใหญ่เดี๋ยวหัน
อ่ะมือจักยกครับ แล้วก็สิอวยหัวกลับครับ อ่ะ เอากับพ่อได้เยอะดิพี่น้องมันได้บ่หลายครับมันได้น้อยๆครับ ตัวน้อยโคตรปลาเอ้า หันหัวกลับแล้วเฮาบัดนี้ เวงใดเวงใด
ปลา
อันนี้ก็พ่อได้เก็บเนาะ โอ้ยตัวหนึ่งมันมาบ่อนอยู่ไปทั้งถนนไป ปลาก็เลย อืม
ได้ในมองนี้ยกได้อยู่
มามาพี่มาใกล้ๆกันพี่ ไปยก
กูถือกอยู่อยู่มองหันก็ได้
เออนั่นละนั่นละเอาใหญ่มองนะครับทั้งบุญ เออมองหันมันตัวน้อยว่าตัวปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยว่าซั่น อ่ะ มาบ่
มื้อเช้ามันค่อยได้บาทละหลาย
เอา โอ้มือเสาค่อยได้บาทละมันคือเครื่องเดิงเหมือนกันละสะดุ้งเจ้า
มันอันพื้นมันบ่เสมอล่ะ
พอซึนบ่สน
มันข้างเหือะข้างเสียไป
เอา เอาพ่อได้พี่น้อง อ่ะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกันมาคลิป อ่าสนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube อ่าไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อเช้านี่หลายคักอีหลีล่ะมื้อเช้า
หรือว่าก ไทยอีสาน Fishing Club พี่น้องเฮาติดตามกันได้ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook พี่น้องเอ้า
ออกเรื่อง
โอ้แน่นอนแน่นอน เนาะ
ตลอดขึ้นมากระได
คุยดอกว่าว่าหายาก
หายากอยู่เด้ครับมื้อนี้
ค่ะหายากอยู่ป่า
ป่าจัดว่าหายากอยู่ โอ้ผู้ใดเงินก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตัว ได้เงินหมื่นแล้วมาได้เงินแสนอีกตัวนี่ คือเขาจะว่าตัวนี้
บ่ได้บัตรคนจนก็บ่ได้
ว้ายเอาสิได้เก่าหันละ
บ่ได้ยังจักอย่าง บ่ได้จักอย่างเฮ็ดหลายด้วยหลายหากินงานยาก
ฉันไม่เคยได้จัก บัตรประชารัฐก็บ่ได้คนจนก็บ่ได้
เออ ได้คือเก่าละ
หลายหลาย
เอา
ด้วยหลายบัตรก็บ่ได้เพิ่นก็บ่ให้
ให้คือเก่าหันละใจเย็น
เออคันที่นี่อยู่คันขายที่นั่นสิมีเงิน
เออเอา เขาเจ้าก็ยังบอกว่ากันอยากได้เงินหมื่นเงินแสนไปขายหน้าเอาก็ยังว่าเนาะ
จากราคาที่ดินก็นะได้แม่นี่เรียนละ
แม่ คันอยากได้เงินหมื่นเงินแสนไปขายหน้าเอาว่าซั่น
แม่แม่
แม่ช่วงนั้นล่ะจ้า เพราะว่าความเพียก็บ่ได้บ่เคยได้บัตรหยังจักอย่าง
<laughs> เออเอาเอาจักสิได้ยี่ดอกสิได้ยี่ดอกใจเย็นอ้าวมึงต่อครับ
ขนาดบ้านเปิดสแกนใบหน้าธนาคารยังว่าสั่นอยู่
คือกันจังไหนจังกัน
อะโหลหลาย
<laughs> เอาเบิ่งกันพี่น้อง
เอายกเบิ่งดูวางไปไหน
มันก็เสียกัน ทางฮักกล้วย
เอายกเบิ่งดูมันเป็นไดปาดสะดุ้งน้อยๆก็ยกยากนี่พี่น้องน้ำ น้ำมันแห้ง บ่ถือ ตัวเสื้อสีไดนี่เดี๋ยวนี้
แต่ว่าฮักกล้วยแม่จะได้เอากัน
คึกคักครับพี่น้อง
ต่อกันได้อยู่ละขายได้สี่ร้อย
อืมนานนาน
ข้ามมามันเข้าคือ
อืมมันถือแต่วันเสาร์นี่ น้ำก็ไหลแห้งๆอยู่ ว่ามันบ่ย่อยเลยครับน้ำมัน
ครับ ไม่ได้เลย
เอาไปทำบุญพี่น้องทำบุญต่อ เอาพอแล้วสิเมื่อบ้านแล้วบ้านนี้ได้เงินพร้อมได้ปลาพร้อมพี่น้องเอ้ย เอารถขึ้นสตาร์ทบ่ติดแล้วบ้านนี้
จักแม่ว่า
เฮ้ย
จัก
โอ้ยรถสตาร์ทบ่ติดพี่น้องได้เงินหนักเงินบ่สิเด้ ได้เงินแล้ว
ไอ้บ่ซานส่งไป
เอาสตาร์ทดูสตาร์ทดูสตาร์ทได้บ่
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาจังไดเอาสตาร์ทมึงดูติดบ่
มาเลยอย่าพาไปเด้อ
จะพาแลนเด้อว่าซั่นเอาบ่แม่นแนวเด้ เอาเบิ่งดูสตาร์ทเบิ่งดู เออเอา เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได เออ กึกกึกกักกึกกังซั่นเนาะอยู่เนาะ เออเอา
นั่นจะจะเล่นมัน
อย่าเลงอย่าเลง เอากลับแล้วบ่ครับ
จ้า
กลับแล้วว่าซั่นว่าเอา ไปโชคดี
รถมาบ่ล่ะว่างบ่ล่ะ
ไปว่าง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 ไปเลยครับไปเลย
เร็ว
เอาพี่น้อง เอาอยู่พอทางนี้พี่น้องเดี๋ยว พักเติบครับ ได้ป่ะล่ะ พอได้พี่น้องพอได้ครับเอาจะไปหมู่อื่นต่อครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ซ้ำนี่สักคนได้พี่น้องเด้อมีหน่อยแน่หลายแน่ละครับปลาเอา สุดยอด